สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าหอคอย โดเรมอนตอนกินไข่อะไรก็ไม่รู้ โดเรมอนตอนกินราเมง เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ แต่ก่อนเราจะไปเล่นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ที่เราไม่ได้ทำคลิปเพราะเราท้อนะทุกคนไม่รู้จะท้อเพราะอะไรนะ อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับผม อือฮึกระโดดดีกระโดด กระโดดไม่เป็นหรือไง เอามานี่ โอเค ไปกันต่อ อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะ ไม่ได้ตึง Roblox เราเล่นไม่เก่ง Free Fire เราเล่นไม่ตึง ว้ายเหมียว อ้าว ลงมาในผ้านวมนั่ง อ้าวนี่นั่ง นั่งไม่ได้แต่ติดเล่น เฮ้ย วันคริสต์มาส วันคริสต์มาสได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า เขาก็ยังจะจัด เขาก็ยังจะจัดวันคริสต์มาสอยู่เลยนะคะ เพราะว่าชาวอังกฤษคือประเพณีของเราก็จะมี บางคนที่เขานับถือศาสนาคริสต์เขาก็จะ เขาจะนับถือมากๆเลย เขาก็จะเคารพศาสนาจริงเนาะ แต่ศาสนาเรามันไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องนับถืออะไรขนาดนั้น เพราะว่า มันไม่ใช่ศาสนาเราไงทุกคน แล้วมันก็ไม่ใช่ประเพณีศาสนาเราด้วย เราเลยไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องนับถือศาสนา แต่ว่าอย่างไรเราทุกเพราะว่าอย่างไรก็ทุกศาสนาก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีกันหมดเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าถ้าเราไม่ลงคลิปทุกวันแล้ว คลิปนี้จะมีคนดูอยู่ไหม ทุกคนเราขอถามว่ายังรักเราอยู่ไหม ว้ายตกอีกแล้วเป็นโถ ตูจะบ้าตาย เลือกแบบอะไรเนี่ยฉันจะเลือกแบบที่มันดี โอ้โหจะบ้า ว้ายเกือบจะตกแล้วเห็นไหม ขอพักเวลากันพูดสักครู่ แล้วก็ปีนไปแบบชิวๆว่าไม่ชิวละมั้ง เนี่ยมันเป็นอะไรดูคนมันกระโดดไม่ค่อยได้อ่ะ ในเวลานี้เราขอใช้สมาธิก่อน โอเคไปกันต่อ โว้ยเกือบตกเห็นไหม โอเคขอขึ้นก่อน เซฟแล้ว ว้าย โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สงสัยเราไม่ทันเทศกาลคริสต์มาสสินะ